ร้านกูร์อปบริการกดเกมพาร์และไอเทมแมปต่างๆมากมายมีทั้งแมปไฟต์เตอร์สมิเลเตอร์แมปบลบ็อกฟุตแมปกิ้งเลกาซี่บรบิการกดเพชจแมปออสตาและครับกดเพจแมปแอนิเมต์ไดมั้นชั่นยิงอินเตอรคลิปเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับโปรบล็อกแมปแอนิเมต์ไฟต์เตอร์สมิเตอร์นะครับวันนี้พี่จะมาพูดถึงตัวติดเมตาตัวตกเมตาแล้วก็ตัวน่าใช้กันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอพูดถึงก่อนนะครับว่าใครที่ไม่มีตัวเล่นก็ต็ตตตตตัััวววทีีี่่่่่่พดดบบอออกกกกาาาาาาเาาเเเม้้้้ไไไปนนนยแถรรหใชะค แต่ถ้าใครมีตัวเปลี่ยนดีแล้วก็เปลี่ยนได้น,นี่นะครับไอ้อ่ะคลิปนี้เป็นคลิปแค่การพูดถึงตัวที่น่าใช้ในอัปเดตหลังๆนะครับหลัง21เเนี่ยแล้วเราจะใช้ตัวนั้นอ่ะต่อไปประมาณสัก5าอัพเดตหรือว่า3อัปเดตก็แล้วแต่เรานะครับอ่ะ,อะในที่นี้พี่ทําคลิปแค่เหมือนประกอบการตัดสินใจของเราเองนะครับว่า เราต้องการจะหาตัวแบบไหนหาทีแบบไหนในการใช้ยาวๆนั่นเองนะครับโอเคง่ายๆสั้นๆง่ายๆอ่ะผมพูดแค่นี้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราเล่นนะครับอ่ะเริ่มแรกนะครับพี่จะขอพูดถึงตัวระดับมิสติกอ่ะมิสติกนะครับเพราะว่าเอา่อทำไมถึงพูดถึงตัวระดับมิสติกนะครับเพราะว่าการที่เ,เรามีมิสติกในด่านในท้ายเนี่ยตอนนี้มีการอัพค่าทาริสต์มาแล้วนะครับอ่ะเอ่อในตู้ด่านเดสตินีนะครับในอัปเดต21มีการอัพ ค่าทเลนต์มากนะครับทำไมพี่พูดถึงตัวมิติเพราะว่าตัวมิติกเนี่ยสามารถอัพค่าทาเล,ลนต์ได้นะครับแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดในการค้าตัวมิติไชนีได้นั่นเองนะครับมิติไชนีจะเก่งเท่ากับตัวรับนะครับตัวรับในด่านก่อนโลกที่เราสุ่มได้เป็นมิติไชนีนั้นนะครับสมมติว่าเรามีมิติไชนีโลกท้ายเนี่ยก็จะเก่งเท่าตัวรับธรรมดานะครับมิติไชนีเนี่ยจะเก่งเท่าตัวรับธรรมดาในโลกก่อนลองท้ายนั่นเองนะครับเพราะว่าอ่อย่างถ้าเราจะเอาเออจ้าโซเยอร์เนี่ย ในตัวหัวเรื่อยมิติเชนี่นะครับมีเปรียบเทียบกับตัวอะไรก็ต้องเปรียบเทียกบกับเจ้า,ารับธรรมดาในด่านรองท้ายนี่นะครับก็คือเจ้าตัวเนี้ยนี่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นมิติเชนี่ก็จะมีเบตาเมตที่เนี่ยบางทีก็เกือบเก่งกับบางทีก็เท่ากันบางทีก็ต่างกันนะครับอยู่ที่โลกแล้วก็อยู่ที่แต่และอัปเดตนะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่คอนเฟิร์มเท่าไหร่นะครับเพราะว่า การที่เขาทําให้ตัวรับเนี่ยเก่งตัวมิติกเชนนี่ถ้เก่งเท่าตัวรับเนี่ยพยายามให้สมดุลมันเสียนะครับก็เลยดัมเบลสกิลแล้วก็พวกเบสเบสเบสดมเบบางทีก็ไม่เท่ากันนะครับอาจจะเท่ากันเวลวแรกแต่ว่าเรื่องหลังก็จะต่างกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับตัวมิติกเชนนี่ที่ติดเมตานะครับสําหรับพี่มิติกธรรมดาด้วยนะครับก็คือดันไฟขึ้นมานะครับใครที่ยังหาตัวไม่ได้นะครับแนะนําให้หาตัวกันแต่ดันไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิติตัวคราหรือว่าตัวรับนะครับแต่ถ้าใครทําด่านหลังๆไปก็ทําด่านหลังๆนะครับแนะนาอ่ะแต่ถ้าใครยังไม่มีตัวคราฟชนี่แนะนําให้เริ่มที่ด่านไฟนะครับราคาไม่แพงมากแต่ว่าก็เอาเรื่องอยู่นะครับอาจจะเราจะคราเป็นเอสบวกได้อีกนะครับจะเริ่มนะครับการที่เราจะคราอ่คราฟชนี่ให้เป็นเอสบวกเนี่ยเราจะเป็นต้องเอาตัวเอาสเต็ k คาเ e น t ์หตัวมารวมกันแล้วก็หาร4นะครับเคยสอนไปแล้วในคลิปที่นั่นจะคลิปวันอังคารนะครับอ่านี้ มาต่อกันที่ตัวครับนะครับตัวครับเนี่ยพี่มองว่าเริ่มต้นดีนะครับสำหรับดันไฟอ่าส่วนตัวเก่าๆถามว่าใช้ได้ไหมนะครับในครับชายนี่ตัวพวกเนี้ยที่พี่ไม่แนะนําให้ใช้เพราะว่าการอนิเไม่ใชสกิลมันดูเลย์นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมันสมูทขึ้นหรือว่ามันสกิลเร็วขึ้นนะครับบางตัวก็สกิลเร็วข่างตัวก็สกิลช้าข่านะครับก็ดูกันเอาเองนะครับแต่พี่มองว่าถ้าเราไม่มีครับชายนี่สักตัวเนี่ยเริ่มต้นที่ดันสลามไปกระดันไฟก็ดีนะครับ โด,โดยส่วนตัวแล้วพี่เชียร์ดันไฟที่สุดนะครับเพราะว่าตั้งแต่ดันไฟมาเนี่ยแอนิเมชันมันจะสมูทแล้วก็สกิลเร็วนะครับมันทำให้เราเทำให้ DPS ของเราเนี่ยถึงจะมี DPC ที่ไม่เยอะมากแต่ DPS คงที่แล้วก็นิ่งแล้วก็บางทีก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าอยู่ที่อัตราคีเรานะครับแล้วก็ในอัปเดตหน้าเรายังไม่รู้นะครับว่าเขาจะเพิ่มดามิชีมาอีกหรือเปล่านะครับ,นะรบก็ทำาตรีมเตรียมรอกันไว้ดีๆนะครับโอเคง่ายๆนะครับใครอยากทำตัวดีๆให้เริ่มทุนที่ด่านไฟนะครับ แล้วก็มาพูดถึงรับชไนนี่หน่อยละกันนะครับไม่ได้พูดถึงแบบละเอียดมากนะครับรับชไนนี่พี่มองว่าถ้าไม่ใช่ด่านสลามไม่ค่อยแนะนําให้อัพเวลแล้วนะครับถ้าแต่ถ้าเรามีแบบรับชไนนี่ด่านแบบสักเฟดนะครับโดยที่มันเวลประมาณแบบร้อยไม่ใช่ร้อยสิประมาณ2องรก็แนะนําให้ยัดจนตันไปเลยนะครับแลค่อยอหาตัวที่ดีขว่าแล้วก็ยัดยัดเอาเจ้าไอตัว ตัวเจ็ดไอตัวรับชนี่ที่อยู่โลกเก่าๆเนี่ยมายัดโลกใหม่ตอนที่อีเวนต์คูณเอ็กพีมานั่นเองนะครับมันจะทำให้เราเอ่อมีไอตัวที่ไอตัวที่เรายัดเบลไปเนี่ยมยันจะดดูดเบลจากตัวนี้มามันก็จะทําให้เราได้ตัวที่เอามาเล่นได้เลยนะครับแล้วก็อาจจะมีเบเดเมทที่เยอะกว่านะครับเพราะว่าตัวโลกเก่าเอ่อถึงจะเป็นตัวโลกเก่านะครับแต่ x p มันยังใช้เท่าตัวโลกใหม่อยู่นะครับอ่ะอย่าลืมนะครับแต่ว่าเบเดเมทมันห่างกันเพราะว่าราคามันต่างกันนั่นเองครับเราต้องมองที่ราคาด้วยนะครับ โรค่าสุดพี่ยังไม่ได้ครับเจ้าตัวครับนะครับแต่ว่าไปดูมาแล้วมันไม่รู้ว่าตีทีสกิลน่าจะ 7T ทีหรือ5้าทีเนี่ยเป็นตัวที่ดีนะครับพี่มองว่าดีเลยนะครับเพราะเบสเาเมจมันน่าจะประมาณ5 1 0ป่ิปะอ่าน่าจะประมาณ5 1 0สินะครับถ้าพี่จะไม่ผิดนะเพราะว่าพันไอดีมาเยอะพี่ลงลงลืมๆนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากครับธรรมดาห่านายนะครับให้เป็นเอสบวกสมมุติว่าใครมีงบแค่แบบครับธรรมดาหลานายนะครับ พี่ลืมพูดถึงการันตีโลกนี้เลยสิแต่พูดไปในไลฟ์แล้วนะวิธีคิดง่ายๆนะครับให้เราเอาเจ้าราคาตู้นะครับไม่ว่าคุณจะมี v i p หรือไม่มีนะครับมาคูณกับราคาการันตีนั่นเองนะครับในโลกล่าสุดก็จะเอาเป็นเอาราคาตู้พีแล้วกัน1 7 1่อทีนะครับก็คือใส่1 7 1ไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจหลักข้างหลังนะครับแล้วก็คูณกับเจ้า800พันนะครับอ่ะแล้วนะครับให้เราโฟกัสที่เลขข้างหน้านะครับ สามหลักท้ายจะเป็นหลักทีนะครับพอเกินหลักเป็นอย่างที่พี่คูณเพื่อใครคูณตามนะครับเราจะได้เป็นหลักล้านนะครับหลักล้านเนี่ยก็ดูง่ายนะครับ3หลักแรกจะเป็นหลักทีนะครับพอขึ้นหลักพันขึ้นมาจะเป็นคิวแล้วพอขึ้นพอขึ้นหกหมื่นเนี่ยก็จะเป็นหลักสิบคิวนะครับพอขึ้นเลยไม่อีกงเนี่ยจะเป็นหลักร้อยคิวนั่นเองนะครับเราง่ายๆก็คือตัด3ตัวท้ายไปนะครับแล้วก็เอามาคิดเป็นหลักคิวขึ้นมาเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็คือ หลายๆคนงงๆกับอตรงนี้นะครับก็ง่ายๆนะครับโลกท้ายเนี่ยถ้าเราไม่ออโต้องเซลนะครับแล้วก็ส่มไปเรื่อยๆเ,เนี่ยถ้ามี VVP นะครับจะอยู่ที่ประมาณ1 3 6 8งดสา E นะครับก็ปัดขึ้นปัดลงก็แล้วแต่เราก็เป็น 1.37E งจดสาม็ได้นะครับแต่ถ้าออโต์เซลก็จะน่าจะประมาณ1 2ึอง E แค่นั้นนะครับก็ต่างกันไม่เยอะนะครับแต่ก็มีผลนะครับถ้าใครไม่มี VVP ก็ตู้ท้ายน่าจะประมาณ250ร้ห T หรือเปล่า ว่า230บาทอันนี้ก็ไม่ช่วยนะครับเพราะว่าที่มี V.P. แล้วนะครับไม่มี ID ไหนที่ไม่มี V.P. นะต้องขอไปด้วยนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับโอเคประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะครับด่านท้ายนะครับคิดดีๆนะครับเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราครัฟด่านท้ายมาแล้วนะครับแล้วตังระหมดพอดีเนี่ยมันก็จะเล่นได้เลยแต่ถ้าเราไปครัฟด่านหลังๆเนี่ยด่านก่อนหลังด่านก่อนด่านท้ายเนี่ยแล้วเงินหมดนะครับมันจะทําให้ตัวครัฟของเราตัวนั้นไม่สามารถอัปเรวลได้นะครับ เราก็ถ้าเราจะคราบตัวคาฟให้เป็นเอบวกเนี่ยก็จะต้องเอา3ตัวมารวมไอเอา3ตัวมารวมเลยว่าเอา3ตัวเอา3ตัวมารวมรวมโอ้ลินพันเอา3ตัวมารวมแล้วก็หาร3นะครับอ่ะก็ง่ายก็คือต้อง10บวกทุกอันนะครับม่งก็จะเอ่อไปอัพไปคราบก่อนแล้วก็เอามาอัพก็ได้นะครับไม่ต่างกันเท่าไหร่นะก็ใช้อ่าอาจจะใช้ผลมากกว่าแต่ก็คุ้มค่าในการทํานะครับอ่ะเพราะเอ่อคาบบางตัวเอบวกเนี่ยเท่ากับเอ่อคาฟชายนี่ดันก่อนก่อนหน้าแล้วนะครับอ่ะ ย่างไอครับดันนี้นะครับเนี่ยเบสสามร้อยครับที่นี่ดันแบทฮีโร่ไม่ใช่แบทฮีโร่สิดันวันพั้แมนนะครับจะถ้าเก่งเก่งเท่ากับครับธรรมดาดันท้ายแล้วนะครับครับธรรมดาดันท้ายน่าจะอยู่ที่สามร้อยเหมือนกันนะถ้าพี่จำไม่ผิดนะขออภัยด้วยถ้าจําผิดนะเอ้ยน่าจะสองร้อยแปดสิบนะครับครับธรรมดาดันท้ายแม้ก็เด้งไปสองร้อยเก้าสิบนะครับอัพเวลง่ายกว่าหาง่ายกว่าแต่ว่าราคาเยอะกว่าครับก็ที่กันดูดีๆนะครับแล้วก็ค่อยทํากันเองนะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับตัวรับนั่นเองครับตัวรับพี่มองว่าถ้าเป็นตัวรับธรรมดาด่านไฟเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นรับเชนี่ตั้งแต่ด่านสลามนะครับถามว่าทําไมด่านสลามนะครับเพราะว่าพี่มองว่าถ้าเป็นด่านแรกๆเนี่ยด่านก่อนด่านสลามเนี่ยมันมีเบสเดเมดที่ดีก็จริงนะครับแต่ว่ามันอัพเลยยากนะครับแต่ก็ถ้าใครมีแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็เอาไปอัพเป็นท่าทานินนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าใครมีอยากตัวอยากเปลี่ยนตัวนะครับสมว่าเรามีด่านนี้รับเชนี่3ตัวเลย3ามตัวหลักเราเลยนะครับแล้วเวลบันจะตันแล้วก็เอาไปยัดตู้เหมือนเดิมนะครับยัดตู้ให้ตันไปเลยแล้วก็ค่อยหาตัวที่เอาไว้แทนได้นะครับโอเคแล้วก็ถ้าใครจะทำคราฟเชนี่เนี่ยพี่มองว่าถ้าเอาให้ติดชัวร์ประมาณ55ลูกขึ้นไปนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับพี่แตกบ่อยนะครับเวลาใช้ผลเยอะมันจะแตกบ่อยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นที่พอพี่นะครับ บางทีพี่ตี65ลูก67ลูกก็ยังแตกนะครับอ่ะ d y 35ลูกแตกแต่ว่า19ลูกติดก็งงนะครับไอตัว Red Bat ด้านซ้ายมือของเราเนี่ย19ลูกติดนะครับของพี่สิไม่ใช่ของเราอ่ะนี่นะเผื่อใครแบบหันโทศรศัพท์เอ่อข้างหลังดูนะครับรอเล่นนะรเล่นประมาณนี้นะครับมาต่อกันที่ d y นะครับ d y นี่หมดสุดท้ายแล้วอ่ะแล้วก็ใครถามนะครับว่าเจ้าเกนินจาใช้ได้อยู่ไหมพี่มองว่าไม่น่าใช้แล้วนะครับถ้าเป็นเอ่อ มีไอตัวเคนี่เพราะว่าอัพเวลยากมากนะครับแต่ว่าความคุ้มค่าของมันก็คือถ้าเราอัพเวลจนถึง245แล้วเนี่ยป้าะยาตู้อีก5วันเนี่ยมันจะได้เป็นเอ็กพีนะครับเอ็ XP ที่เยอะมากนะครับเพราะว่าเจ้าดีว่าเคนี่เนี่ยใช้เอ็กพีในการเอาไปเวลเยอะมากนั่นเองนะครับเวลาเราเอาป้ายาตู้จนเวลตันแล้วป้ายาตู้อื่นโคตรขึ้นเยอะนะครับในแพทเก่าๆมันจะเอาตัวยาตู้มาเวลไม่ได้นะครับมันจะไม่นับเป็นเอ็กพีที่เรายาตู้ไปแต่ตอนนี้ แก่แล้วนะครับแกไปสักพักแล้วแล้วก็ใน ID พี่ยังไม่เคยได้บาดหลวงพุชชี่หรือเปล่าแล้วก็เป็นเจ้ามิวทูนะครับยังไม่เคยได้นะครับก็เลยยังไม่ได้รีวิวดีไวนะครับแล้วก็เฟมิ่งฮีโร่แตกไปแล้วนะครับ35ลูกแตกนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับส่วนตัวติดเมตานะครับพี่มองว่าเป็นตั้งแต่บาดหลวงชายนี่ขึ้นมานะครับบาดหลวงธรรมดาใช้ได้ไหมไม่แนะนําเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบาดหลวงธรรมดามันมีเบสแค่สามร้อยนะครับเรามาคราฟตัวด่านหลังๆเล่นดีกว่านะครับอ่ะใครอยากได้ตัวคราฟด่านหลังก็ แนะนำนะครับในดิทพี่บางทีก็มีคนแบกเลยนะครับหรือว่าอาจจะแบก5วอลสิบวอลก็แล้วแต่คนนะครับอ่ะก็ดูกันดีๆนะครับใครจะซื้อขายในดิสคอร์ดพี่ก็แนะนําให้หากลางนะครับโอเคถ้าโดนเกียร์ก็พวกพี่ก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะเราไม่กลางเองครับโดนมิทูชายนี่ยังใช้ได้อยู่ไหมยังใช้ได้อยู่นะครับจนกว่าจะมีตัวรับชายนี่ที่เบต้าเมทเกินเกินเจ้ามิทูชายนี่นะครับถ้าถ้าเบตดาเมทเจ้ารับชายนี่เนี่ยเกินมิทูชายนี่แล้ว มิทูชไชนีจะตกเมตาไปเลยนะครับเพราะว่าเอาวิลยากมากนะครับแล้วก็หาไม่ง่ายนะครับแต่ถ้าใครมีเป็นเจ้ามิทูชไชนีไม่เหล็กหรือว่าเป็นตัวทองเนี่ยก็เก็บไปได้นะครับแล้วก็ลักลุงก็เก็บไปได้นะโอเคประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์ไปได้นะครับอันนี้พี่บอกทุกคลิปละบอกท้าคลิปตลอดนะครับแต่ตน้นคลิปไม่ค่อยได้บอกอ,อย่าลืมนะครับเป็นแค่การบอกเรื่องตัวจิดเมตาตัวตกเมตาเท่านั้นนะครับไม่ได้พูดถึงว่า ตัวนั้นไม่ควรใช้แล้วขายทิ้งไปไม่มีนะครับแบบเอามันไปเผาทิ้งเลยนะนก็ไม่มีนะครับก็ตัวไหนที่เรายังใช้ได้อยู่ยังพอใช้ได้แล้วก็หาตัวแทนไม่ได้ก็จะใช้ไปเถอะครับไม่ต้องไปตามเมตาไม่ต้องตามพี่มากนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากดีพีซีท็อปเซิร์ฟก็นั่นแหละตามตัวตามที่พี่บอกไปเลยนะครับออวิธีการดูง่ายว่าตัวไหนน่าใช้นะครับสามดันท้ายง่ายเลยนะครับไม่ก็2ด้ดันท้ายนะครับประมาณนี้นะครับถ้าบัฟดีหน่อยก็เป็นสี่ดันท้ายนะครับสมมติว่าเรามีทุด อีก3ตัวอะไรเงี้ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับไม่แย่นะแต่ก็จะไม่เก่งเท่าด่าดในท้ายแล้วนะครับเพราะว่าด่าดในท้ายเพจเม็ดมันมันโคตรเยอะอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนแม็กเวลก็เพื่อใครอยากอยเห็นนะครับอ่ะร8 0ยทีนะครับมีค่าชายนี่ถ้าเรามีค่าทาเลน่์ก็เอาค่าทาเลน่์ไปบวกแล้วก็เอาไปบวกกับแพสซีอีกทีทนึงนะครับอ่ะประมาณนี้ส่วนเจ้าซุดก็เนี่ยห่างกันประมาณเอ่อเจ็ดสิบทีอ่ะเห็นไหมเจ็ดสิบทีนี่ไม่ใช่น้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยว อัปเดต22เนี่ยจะมีปลดแมกเลเวลมาแล้วนะครับก็คิดกันดีๆนะครับก่อนจะปั้นตัวอะไรนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเราได้นะครับขอคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไไปตามเพื่อกก็ดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ